บัตรสวัสดิการแห่งรัฐข่าวจริง วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด ผ่าน หก ข้อนี้ได้เงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท ดูเลยตัวคุณได้ไหม สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด คนที่ผ่าน หก ข้อนี้ครับ คุณจะได้เงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท อย่างแน่นอน ว่าดูกันว่าจะเป็นตัวคุณหรือเปล่าที่จะได้เงินในส่วนตรงนี้นะครับ มาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่ง คุณเนี่ยจะต้องได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รุ่นใหม่นะครับ การที่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่คือบัตรสวัสดิการที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์ครับ ก็ในที่นี้เนี่ย หากใครที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบที่ผ่านมานะครับ แล้วก็มีการตรวจสอบคุณสมบัติ แล้วก็ผ่าน ก็คือลงทะเบียนผ่าน ตรวจสอบคุณสมบัติผ่าน หรือหากคุณตรวจสอบไม่ผ่าน แล้วไปยื่นอุทธรณ์ผล แล้วผลการอุทธรณ์ผลเนี่ยค้นพบว่าผ่านนะครับ รวมถึงการยืนยันตนเนี่ยคุณผ่าน คุณจะถือว่าคุณได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รุ่นใหม่ เรียบร้อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยข้อนี้สำคัญมากๆนะครับ หลายคนที่บอกว่าทำไมฉันไม่ได้เงินเลยทุกๆเดือนคนอื่นได้กันฉันไม่ได้ มันเกิดจากสาเหตุนี้ครับ คือคุณ ตอนที่เขาเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบที่ผ่านมาที่บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์เนี่ย คุณไม่ได้ลง หรือบางทีเนี่ยคุณอาจจะเป็นกลุ่มคนเดิม แต่ว่าไม่ได้ไปลงทะเบียนนะครับ เพราะว่ากลุ่มคนเดิมเนี่ยไม่ได้ต่อสิทธิ์ได้ในเงินในคนใหม่ต่อเนื่องนะครับ มันต้องลงทะเบียนทุกคนนะ ดังนั้นเนี่ย มันจะมีการพลาดตรงนี้ได้นะ หากคุณไม่ได้ทำตรงนี้ก็จะไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำทุกอย่างเป็นทุกอย่างผ่านหมดทุกอย่าง ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐผ่านหมดทุกอย่างนะครับ ลงทะเบียนอะไรผ่านหมดเกณฑ์รายได้อะไรคุณไม่มีปัญหา ก็คือ ผลคุณสมบัติของคุณเนี่ยผลว่าผ่าน ก็ถือว่าข้อที่หนึ่งคุณผ่านครับ แล้วก็ยืนยันตนต้องผ่านด้วย นี่คือข้อที่หนึ่ง ต่อไปในส่วนข้อที่สองนะ อันนี้แถมเพิ่มเติมกลับไปข้อสอง คือการยืนยันตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ คุณสามารถยืนยันตนได้ที่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับ หรือธกสนั่นเอง ผลการยืนยันตน อี เค วาย ซี ก็จะต้องเป็นผ่านการยืนยันตน อี เค วาย ซี นะครับ อ่า โอเค อันนี้ก็คือเพิ่มเติม ต่อไปข้อที่สอง ข้อที่สองครับ คุณเนี่ยต้องเป็นกลุ่มที่ ไม่เคยทำผิดกฎบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ จากที่ผมเคยบอกทุกท่านมาอย่างตลอด การทำผิดกฎบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็มีคนพลาดกันเยอะ แต่ส่วนใหญ่แล้วทุกท่านทวมถูกกฎกันหมดนะครับ ไม่มีใครพลาดกัน มันจะพลาดกันนิดๆหน่อยๆนะ ก็ เดี๋ยวผมจะบอกให้กันให้ฟังให้กันแล้วกันว่าคนที่พลาดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะพลาดในตรงไหน แล้วเราก็อย่าไปทำตรงนั้น หรือว่าอย่าไปเผลอทำ หรือว่าใครชวนเราทำ ร้านค้าชวนเราทำเนี่ย ถือว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ผิดนะครับ อ่ะ ก็อันแรกครับคือการ แลกเงินสด สองจุดหนึ่ง แลกเงินสด คือหลายคนพลาด ไปแลกเงินสดนะครับซึ่งไม่ว่าจะเงินในส่วนการเดินทางเงินซื้อสินค้าอะไรต่างๆเนี่ย มันแลกเงินสดไม่ได้นะครับอันที่สองเนี่ยคือ ใช้ เงินผิด ประเภท การใช้เงินผิดประเภทเนี่ยก็คือเอาเงินค่าเดินทางไปซื้อสินค้าเงินค่าซื้อสินค้าไปเดินทางเอาเงินค่าก๊าซหุงต้มมาซื้อสินค้าอะไรอย่างเงี้ยหรือเอาเงินค่าก๊าซหุงต้มไปเดินทาง ซึ่ง บางคนมีเทคนิคนะครับที่ไปทำได้หรือว่าบางทีเนี่ยมันเกิดจากเจ้าหน้าที่ของการเดินทางเจ้าหน้าที่ขนส่งหรือเจ้าหน้าที่ของที่ไปร้านค้าซื้อของนะครับร่วมมือกัน กับคุณตรงนี้มันต้องระวังอย่างยิ่งนะครับถ้าคุณไม่ได้ทำก็ไม่ผิดครับไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดว่าคุณค้นพบใครที่ทำนะครับแนะนำว่าให้รีบเตือนเขาบอกเขาว่าการทำแบบนี้เนี่ยถ้าโดนรัฐจับได้จะโดนยึดบัตรนะครับดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องเป็นกลุ่มที่ไม่เคยทำผิดกฎบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มาก่อนไม่เคยแลกเงินสดแล้วไม่เคยใช้เงินผิดประเภทใช้เงินถูกต้องทำทุกอย่างถูกมานะครับถ้าเกิดมีการพลาดและรัฐยังจับไม่ได้นะครับ ก็ต้องระวังให้ดีๆนะครับ ตรงนี้โอเคนะครับนี่คือในส่วนข้อที่สองไม่เคยทำผิดกฎบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มาก่อน ถ้าผ่านตรงนี้ยินดีด้วยผ่านสองข้อแล้วครับ ต่อไปข้อที่สามครับคุณต้องมีบัตรประชาชนรุ่นใหม่พกติดตัวไปทุกครั้งที่ใช้เงิน ตรงนี้สำคัญมากหากคุณ คือบางทีเนี่ยตอนนี้ระบบใหม่ด้วยนะครับมีการสแกนใบหน้าด้วยสำหรับในกลุ่ม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ตรงนี้สำคัญมากๆนะครับถ้าเกิดว่าไม่สะดวกสแกนเนี่ย มันก็ไม่ได้นะบางทีมันต้องสแกน แล้วกลุ่มบางกลุ่มจะต้องไปยื่นเรื่องเพื่อแบบอย่างเช่นกลุ่ม ผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุอะไรอย่างเงี้ยหรือกลุ่มที่แบบผู้ที่ต้องการช่วยเหลือเป็นพิเศษนะครับ ก็จะต้อง มีการไปแจ้งเรื่องทำเรื่องนะครับ แต่เอาเป็นว่าตรงข้อนี้คือมีบัตรประชาชนรุ่นใหม่พกติดตัวไปทุกครั้งที่ ใช้เงินจะทำให้ใช้เงินได้นะครับข้อนี้สำคัญมากๆมีบัตรประชาชนไปทุกที่ที่ใช้เงิน ข้อที่สาม ถ้าผ่านสามข้อข้อที่สี่ต้องผ่านครับจำรหัสพินหกหลักที่อนุมัติใช้จ่ายเงินให้ได้นะครับตรงนี้เนี่ยมันคือการ เรื่องสำคัญมาก เพราะทุกครั้งที่คุณจะใช้เงินเนี่ยจะต้องใช้รหัสพินนะครับรวมถึงตอนนี้ล่าสุดบางกลุ่มคนต้องใช้การสแกนใบหน้าด้วยดังนั้นเนี่ยถ้าตัวตนคุณไปจริงนะครับก็จะสามารถใช้เงินได้หรือบางทีเนี่ยคุณเอาตัวแทนไปก็ต้องไปแจ้งเรื่องนะครับ ให้คนอื่นสามารถใช้แทนได้นะครับตรงนี้ อันนี้ก็คือ ข้อสำคัญจำรหัสพินและใช้อนุมัติจ่ายเงินให้ได้ถ้าจำได้ทุกอย่างก็จะเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับคุณก็จะ ได้ในส่วนตรงนี้อย่างแน่นอนครับนี่คือผ่านข้อที่สี่ครับ ข้อที่ห้าที่คุณต้องผ่านคือเป็นกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ได้ใช้สิทธิ์ครั้งแรก ในเดือนพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับหรือเป็นกลุ่มที่เคยได้เงินในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนนะครับกลุ่มใหม่ก็ได้ อาจจะตนในกรอบเวลาช้ากว่าเพื่อนแต่ก็ได้นะครับเคยได้เงินเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนก็จะได้นั่นเอง นี่ข้อห้าแต่ว่าข้อหกครับรู้และเข้าใจว่าเงินแต่ละชนิดเนี่ยมีวิธีใช้แตกต่างกัน นะโดยดังนี้นะครับวันที่หนึ่งของทุกเดือนเนี่ยคุณจะได้เงิน ก็คือวันที่หนึ่งของเดือนนี้นะครับเดือนพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับที่จะถึงนี้หรือว่าคุณฟังคลิปนี้หลังจากนั้นก็ได้นะครับก็จะได้เงินสามร้อยเป็นเงินซื้อสินค้าแล้วก็จะได้เงินแปดสิบบาทเป็นเงินก๊าซหุงต้มได้มาตั้งแต่เมษาละพฤษภาก็ยังคงได้ต่อนะครับมิถุนาสองห้าหกเจ็ดใช้แปดสิบบาทต่อคนต่อสามเดือน แล้วก็เป็นเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะเจ็ดร้อยห้าสิบตรงนี้คนเหลือกันเยอะ ก็คือเงินที่จะได้นะครับเป็นขสมกใช้กับรถบขสได้หมดรถ บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที เอ อาร์ แอล รถไฟ ใครที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยสะดวกนะเพราะว่า จะสะดวกหรือบางทีเนี่ยอยู่แถวโซน ที่หลักสี่อะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็รู้สึกจะมีรถไฟฟ้าแล้วนะครับก็สามารถใช้ได้นะ คุณควรจะใช้อย่างยิ่งเลย เงินตรงนี้นะครับ เอาไปใช้เดินทางรถไฟฟ้าได้แต่ส่วนสำหรับใครที่ไม่อยู่กรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ผมแนะนำว่าเป็นรถใช้บริการทางรถทัวร์และรถไฟรถไฟนะครับจะสะดวก ในพื้นที่ของคุณลองดูว่าว่าอันไหนสะดวกในพื้นที่ของคุณ หรือว่าขนส่งที่คุณใช้อยู่เป็นประจำเนี่ยลองถามคนคนนั้นดูนะครับหรือเจ้าหน้าที่ดูว่าสามารถเข้าร่วมกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือเปล่าถ้าเข้าร่วมคุณใช้เลยครับ จะได้เจ็ดร้อยห้าสิบตรงนี้จะได้ใช้กันไปเรื่อยๆเพราะว่าบางคนต้องเดินทางทุกวันอยู่แล้วนะครับรถไฟรถเอกชนร่วมนะครับรถสองแถวอะไรเงี้ยเรือ เนี่ยอันนี้ก็คือ สิ่งที่ฝากกับทุกท่านเอาไว้นะครับหากคุณผ่านทั้งหมด ที่ผมได้เล่าให้ฟังนะครับคุณจะได้รับเงินสามร้อยบาทแปดสิบบาทและเจ็ดร้อยห้าสิบบาทรวมกันเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท ที่คุณจะได้ในวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดนี้ครับ เป็นเงินซื้อสินค้าสามร้อยเงินก๊าซหุงต้มแปดสิบบาทต่อสามเดือนแล้วก็เจ็ดร้อยห้าสิบเป็นมูลค่าเดินทาง เป็นตามนี้ครับก็ต้องผ่านได้ครบทั้งหกข้อที่เล่าให้ฟังที่ผ่านมาเพียงเท่านี้เองคุณก็จะได้เงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท แน่นอนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านที่ตามรับชม